โอเค มาแล้วมาแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้กับช่อง IvyGamer อีกเช่นเดิม
ที่ไหนอะ
วันนี้เราก็จะมีเพื่อนเรามาอีกแล้ว ชื่อช่องเขาชื่อว่า อีฟ้าแฟร์ Channel
เรียกอีเลยเหรอ
อุ้ยขอโทษขอโทษฟ้าแฟร์
ไม่ใส่เยอะเลย
Channel เออฟ้าแฟร์ Channel แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาทำ YouTube เหมือนกันนะฮะ ชื่ออะไร พูดหน่อย
นี่เราได้กุญแจด้วย
พูดหน่อยไอ้ดะฮัลโหล
คุณแบบยืนเออคุณมาหากุญแจ
พูดหน่อยก็ได้นะครับไอ้ดะ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
โอเคพอดีมันค่อนข้างจะบ่นๆกวนๆนิดหน่อยเสียงดัง
ไอด้าเปิดไมค์ไว้เลยนะ
อืม
ไอด้าเปิดไมค์ไว้เลยไม่ต้องปิด
อุ้ย ไม่กล้าไปคนเดียวไม่ได้ไม่กล้าไปคนเดียว
อะไรไปไหน
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อืม เหม็น
เออมีวิ่งด้วยปะ เอ้าไอด้าถือกุญแจทำไมอ่ะ
ใหญ่ โอ้โหแสบตามาก
ต้องเปิดตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยต้องหากุญแจอีกเหรอ ทำไมยุ่งยากจัง เราไปกันเถอะเราไปกันเถอะ มีกุญแจไหม
ที่อื่น ลองมาดู
เฮ้ยมีซ่อนด้วยว่ะแสแสแสดงว่ามันต้องมีจ๊ะเอ๋แน่
หนูกลัวหนูกลัว หนูกลัวเสียงหมู เพื่อนทำไมเองไม่กดวิ่งไงเดินช้ามากเลยนะ
ขี้เกียจกดอ่ะ
อุ้ย
มีอะไรไหม เจียวอยู่คนเดียวนะ เจียวอยู่คนเดียวนะ
โหห้าสิบ
ไม่คือถ้าเรากดวิ่งจะเสียพลังงานไง
เจ็ด
ห้องเซฟ
ตักเอ๋ตักเอ
จะเอตัวเองก็มา ไอ้ด้าพูดหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้อง เงียบเหงา ปัญหา
แถวนี้แหละ
เฮ้ย เจออะไรอ่ะ เจียว
อืมงั้นลองห้องนี้ดู อุ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยเต็มเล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 ย
อะไรเต็มเลย
เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก
เอาเก็บของ เบื่อไอ้เจียวอ่ะ
เอา อิน อุ้ย แต่สองลูก
เอาไปได้หาย ฮัลโหล ไอ้ด้าอยู่ไหน
นี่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  ลองลองแบบนี้ จะนับเลย
ไอด้าเจอแล้วบอกด้วยนะ เจียวเจียวมีชั้นสองมีชั้นสอง ไอด้ามีชั้นสอง
เต็มเต็ม ปัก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 
ก็ก็ก็มีคนอยู่ไหม
โอ้ย
ให้เราสักอันเดียวดิโอ้โห
โอ้ยโอ้ยหลบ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 
หลบได้แสดงว่ามีจะเอ
เฮ้ยเล่นเลยคนเดียวเลยอุ้ยซ่อนเลยซ่อนกันกัน
ไอ้ด้าสั้นยังไอ้ด้าสั้นยังเฮ้ยไอ้ด้าตายไอ้ด้าตุยเฮ้ยเฮ้ย
ไปยัง
ออกมาออกมาออกมา
ไม่ได้
ออกมา ไอ้ด้าศพไอ้ด้าอยู่ไหน ไอ้ด้าพูดหน่อยก็ได้นะลูก
นี่
ไอ้ด้าพูดหน่อยก็ได้นะ
แต่ได้บอกว่าฉันอ๋อนี่ตู้ล็อกเกอร์อยู่ตรงนี้วิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน
เอง ไอด้าอยู่ในอันนั้นไหมอยู่ในโทรเปล่า
อยู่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 
ไอด้าพูดหน่อยก็ได้เปิดไมค์พูดหน่อยก็ได้ ไม่ต้องเงียบเหงา
เป็นไรเราพูดสองคนนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ว่าง แล้วกุญแจมันหาย เอ้ยกุญแจอยู่ห้องน้ำ
อยู่ค่ะอ๋อพูดได้ก็ได้นะ ถ้าถ้าเสียงรบกวนก็เปิดไมค์ก็ได้เราไม่ได้รบกวนอะไรขนาดนั้น
ปวด อืมแล้วก็คนเดียวด้วย มามาแล้วเหรอ
มันอยู่ในนู้นมันอยู่ในนู้น
ฮะ
แต่เปิดไมค์ไม่ได้ไอด้าบอกว่ามันเปิดไมค์ไม่ได้อะ มันอยู่ข้างนู้นอะไม่ออกมาเถอะออกมาเถอะมันไม่มาแล้วมันไม่มาแล้ว
อืม กลัว นึกกลัว
อ๋อไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะไอด้า
หนูกลัว
วิ มีซ่อนด้วยว่ะ
หนูกลัว
ไอด้าจะมีปัญหาติดอยู่ตรงนี้นิดนึง
แล้วฉันไปข้างล่างไหมข้างล่างไปข้างล่างจะเป็นเหมือนกัน ไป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 ที่นี่ไปที่นี่ไปข้างล่าง ลอยลอยอ๋อ ฮะ
ฮะ
คือเท้าฉันเหรอทำไมเป็นมืออ่ะเฮ้ยฉันเห็นเป็นมือนะ
เหรอ
โอ้
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
มาเร็วๆมา มาชั้นล่างเรามีกุญแจนี่ไง
เดินไปเด้อเดินไปเด้อเดินไปเดินไป
เร็ว
ตกใจอ่ะเมื่อกี้เสียงอะไร
ตกใจเสียงอะไร เออ อุ้ยมันมาแล้ว ว้า ว้า
ว้าจ้าจัง
กลัว กลัวกลัวกลัว
เอ
No I need to ว่าจน
เดี๋ยวไปชั้นสองนะชั้นสองอาจจะเจอก็ได้
เดินใต้ชั้นหนึ่งทางเดินใต้ชั้นหนึ่ง
เจอผีแต่สีไม่ว่า
เดินใต้ชั้นหนึ่ง ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ฮะตัวอะไร
อืม อืม อืมฉัน อืมทางเดินตะวันตกตะวันตกทางไหนอ่ะ ตกเฮ้ยรู้ปะชั้นหนึ่งนะ บันไดเอ๊ะ เอ้า บันได บันไดตะวันตกเฉียงใต้ เนาะ บันไดตะวันตกเฉียงใต้ชั้นหนึ่ง ตะวันตกเฉียงปิ้ง แต่จริงไม่ใช่หรอก มันคือรูปอะไรวะเขาอยากรู้ เออ มัน
อันนี้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เอาอยู่ไหน เอาไอด้า
ไอ้ล่ะ
ไอด้า
เอออ๋อนี่นี่ เออ เออมันใจมากไม่กลัวเลยอ่ะ ทำไมเรากลัว
นั่นดิ
ทำโอบอก
เอาอยู่ไหนกัน
อืมอยู่ห้อง หนึ่งหนึ่งบีเนี่ยหนึ่งหนึ่งดี
โอ
อยู่ไห้นอ่ะ
นู่นบันไดอยู่ทางนู้นก็มี
เออไปไปไป
นึกว่าแต่ทำโอ เออ ว่าหนาวเป็นง
คุยกันเรื่องอะไร
เสียงอยู่นะ
จุ
อืม
จี้เนี่ยไปไง โอ้เบิกเงินหน่อยวะไม่มีเงินใช้
อืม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  อืมนี่จะแล้วจะแล้ว
ว่างสวย
เออ
ว้าว
มาทางนี้ได้นะ
นี่เรา เราได้แล้วอย่างนั้น
เอาไปได้ล่ะ
ปูประคนชัยดู ปูประคนชัย
ได้
นี่อาวุธ
ที่ว่านอกประคนชัย
โอ้ยหัวหน้า
ที่ไหนได้
ที่ไหนหัวหน้า
ไปได้หัวหน้า
ไปได้
อ๋ออยู่ไหนกัน
เราอยู่ชั้นล่าง
หัวหน้าหัวหน้าบริษัทไอจี้
เราอยู่ชั้นล่าง
โอ้ยเป็น
หายสุดๆได้ประคนชัย
หนู ไอ้ต้องหายไปไหน โอ้ยกลัวนะเนี่ย
ฉันก็กลัวมากับเธอนั่นแหละ
โอ้กลัว อ้าว
เอ้า เอ้า ไปได้
นี่มันอะไรจ้าด้วยฮะ เอ็งเอาไปช่วยบุกเอาฮะไอ้ดูไปเบีย
รู้เราสองคนแล้วนะเว้ย
ฮะ จ้าไอ้อืม
จะรอดหรือจะร่วง
ว่าจ้าเจ๊อะ
ไปดูกัน
นี่นี่ให้แอคให้
นี่ ใครของขวัญ
เจ้านี่เราจะกอดโอ้ไอ้เจ้าว่างคุยว่านอเนี่ยมึงจะกุ้งยง
นี่ต้องทันปีหวะ
ยิ่งอยู่
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วหนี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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
แม่ให้จ้า
มันมาแล้วนิว
แม่จับไอ้ เจ้าน้องใส่อีเต้า
เหลือเองคนเดียวนะเองเหลือเองคนเดียวนะ
เรียกวุ้น
เหลือเองคนเดียวนะ
ยอมตาย
จะตายแล้วนะ
ยอมตาย
เฮ้ยเจียวหาเลยเจียว
แม่
อย่าเออ
ไอ้กูที่จื้อในอ้อซ้ำเหรอจะเอาเรือที่จ้าเจ้าไหล
เสียกัน ที่คน จอแดงขนาดนี้มันอยู่แถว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 นี้ โอ้โหมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปโอ้มันวนมันวนกลับมา
อ่ะอ่ะหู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  เอ็มมีสักสามสิบ Robux เปล่า
เราไม่มีเฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ ออกได้เลยไหมอ่ะ
เสียงอะไร
ว้า จริงไหม อืมช่วยหนูด้วยหนูอยากตาย มาแล้วหนูอยู่ตรงนี้
เจียวเจียวเจียว อีไปเข้ามาอีไปเข้ามาอีไปเข้ามา ไปอย่ารั่วนะเพราะว่าตอนนี้อีเจียวมันกำลังเล่นเกมอยู่มันกำลังเล่นซ่อนแอบอยู่
อยู่ ไงน้องลูก หนูยืนหนูยืนกลางถุงเลยหนูกำลังตาย หนูยอมตายพี่หนูหนูไม่เล่นแล้วพี่
ไปคำหน่อยดิ เจียวอย่าเพิ่งถอดใจลูก เพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจ
อืม กระต่ายตอบน้องยิงน้องยิง นี่
อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจ ไป ไปบอกสู้ๆไอเจียวหน่อยดีว่าอย่าเว้ยซ่อนซ่อน
หนูตายยังเย้หนูตายแล้ว ขอคืนนะคะหนูรอตั้งนาน
โอเคทุกคนใครสำหรับชอบคนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่อง Talk Fan Channel แล้วก็
เอาตรงๆนะถ้าเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งอ่ะกล้าเล่นก็ไปเลย
ไอด้า นะฮะด้วยโอเควันนี้ก็บ๊ายบุย
แต่มัน มันไม่ไหวจริง